หลังจากเมื่อวานนี้ผมทำคลิปซ่อมลงไปนะครับ ก็ คลิปนั้นก็จะเป็นการต่อสาย USB เนาะแต่วันนี้ เนาะเราจะมาต่อ Type C เข้าไปด้วยนะครับ เราจะชาร์จเป็นแบบ 2 หัว ซึ่งกระแสแอมป์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับหัวชาร์จที่ ส่งได้นะครับ ที่สามารถ ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะเอาหัว Type C ตอนนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยู่หน้างานจริง ๆ นะ สภาพ หน้างานนะครับ ก็ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อยากจะซ่อมเนี่ยทำยังไงนะครับ เพราะว่า Type C มันจะมีอยู่4สาย ซึ่งมันจะมีความยากที่เพิ่มขึ้นมาอีกทอดหนึ่ง ความยากของมันเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เอาละหลังจากที่ผมตัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น4สาย ทั้งหมด4สายนะครับ ทีเนี้ยที่เราจะต้องเล็งเนี่ยก็คือ2สายเราต้องการเอามาชาร์จนะครับ แต่ว่าในที่เนี้ยเราจะต้องต่อแบบไม่ให้มันช็อตกันเนาะไม่ให้มันโดนกัน เราก็ต้องต่อแบบนี้นะครับ ตัดสายขั้วบวกของ เนี่ยครับพยายามทำให้เป็นมาตรฐานอย่างนี้ เอาละเสร็จเรียบร้อยก็ต่อเข้าบวกลบไปเลยนะครับ เราจะเห็นว่า2สายจะไม่ได้ใช้ก็คือขาวกับเขียวที่ผมพูดเมื่อวานนี้ขาวเขียวมันจะไม่ได้ใช้นะครับเราจะใช้แค่แดงกับดำเดี๋ยวเราต่อลองดูว่าสามารถชาร์จพร้อมกันได้ไหม เห็นไหมครับ ชาร์จเข้านะครับ โอเคถือว่าเป็นอันสำเร็จนะครับ อันนี้จะบอกว่าเป็นการทดลองก็ไม่ใช่นะครับเพราะโดยปกติผมก็ต้องการให้มันชาร์จร่วมกันได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าให้ผมหาที่ชาร์จมาเพิ่มก็คงจะไม่มีแล้วก็ Micro USB ค่อนข้างหายากนะปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี Type C กัน หรือไม่ก็บางบ้านก็จะมีแค่ Micro USB หรือว่าอะไรอย่างอื่นนะเอามาแทนกันได้เนาะส่วนกระแสแอมป์นะครับพยายามต่อตรงเนี้ยพยายามตัดสายตรงเนี้ยให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ พยายามตัดสายให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ ทำให้มัน มีพื้นที่ในการสัมผัสกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็หาหนังยางมามัดนะหาหนังยางมาพัน หรือว่าจะหากอเทปมาพัน หรือว่าหนังยางพันก่อนกอเทปพันทีหลังก็แล้วแต่นะครับ เพราะโดยปกติแล้วหลังจากต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็คือปลอดภัยแล้วจะใช้ก็เทปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ากระแสไฟเล็กกระแสไฟมันน้อยครับตอนเวลาที่มันช็อตกันเดี๋ยวผมจะเอาช็อตกันให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันช็อตกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ หยุดการทำงานนะครับ ก็คือตอนเวลามันช็อตกันหรือว่าโดนกันนะครับ ตัวจ่ายของมันจะหยุดการทำงานนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปใหม่เพื่อที่จะให้มันชาร์จนะครับ เห็นไหมครับมันจะชาร์จเข้านะครับ เวลาที่มันเกิดการช็อตกันเกิดขึ้นมันก็จะเพิ่มอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นประมาณนี้เนาะก็คือแอมป์มันดีดขึ้น แต่หัวชาร์จก็ต้องยอมรับนะครับว่าหัวชาร์จบางอันมันอาจจะไม่ตัดนะครับ ต้องเป็นหัวชาร์จที่มีรุ่น หรือมียี่ห้อ อย่างเช่น vivo oppo Xiaomi Samsung แล้วก็ iPhone ไม่แถมสายชาร์จปะ ต้องซื้อแยกเป็นพันเลยนะ แต่ว่าช่างมันแล้วกันนะครับไอ้แบรนด์นั้นผมก็ไม่รู้ว่า จะต้องพูดยังไงนะครับ แต่ว่าการเอามา spark กันก็ ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับเห็นไหมมันจะกลับมาชาร์จใหม่เห็นไหมครับปึ๊บเนี่ยเราลองสตาร์ทอีกรอบหนึ่งนะครับลองสตาร์ทอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปล่อยนะครับเห็นไหมครับมันจะมีไฟเข้านะครับเห็นไหมแล้วก็ไฟชาร์จบางทีมันอาจจะไม่เข้าครับก็ถอดออกเสียบใหม่ได้นะครับเพราะว่าสำหรับมือถือผมมือถือนี้เป็นมือถือบอทขั้นสูงนะครับไม่ใช่บอทธรรมดานะครับไม่งั้นบอกว่าเอ้ยบอทขั้นสูงมันหน้าตายังไงก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับบอทเครื่องนี้ก็คือเครื่องแพงกว่ามือถือปกติถึง 10 เท่า มือถือธรรมดาแม่งราคา200แต่ไอเนี้ย 3,000 10 เท่าไหมล่ะทีนี้ ก็เลยนั่นแหละครับ